สวัสดีครับ คลิปนี้ครับร้าน film a grain จะมา test การทำงานของกล้อง Konica นะครับ กล้อง Konica Minolta นะครับ รุ่น Centuria นะครับ BF10 หน้าตานี้นะครับ สภาพภายนอกก็จะมีริ้วรอยทั่วๆไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง มีด้านข้างนะครับ ก็โดยรวมยังถือว่าสภาพโอเคนะครับผมตัวนี้ ก็ตัวเลนส์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์แบบ focus free นะครับ ก็ถ่ายตั้งแต่ระยะ 1 เมตร ถึงประมาณ 1.2 เมตรนะครับ ก็จะชัดหมดนะครับ ชัดเท่ากันหมด ส่วน Serial Number นะครับ จะเป็นเลข 12501246 นะครับ วิธีการใส่แบตเตอรี่เนี่ย แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ จะเป็นถ่าน AA นะครับจำนวน 2 ก้อนด้วยกันนะครับ แบบนี้ถ่าน AA ทั่วไปหาซื้อได้ง่ายครับ ก็ใส่ลงไปตามขั้วที่เขาระบุไว้นะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการใส่ฟิล์มก็ดันสลักตรงนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับ เปิดฝาหลังแบบนี้ออกมานะครับ จากนั้นก็ใช้ฟิล์ม 135 หน้าตาประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ดึงตัวหางฟิล์มออกมานิดหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ จากนั้นก็ปิดฝาหลังนะครับ วิธีการเปิดใช้งานกล้องก็ดันฝาเลนส์เนี่ยเลื่อนสไลด์ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนับฟิล์มจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะบอกไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเลขสำหรับบันทึกวันที่ลงบนฟิล์มนะครับ ก็จะสามารถเลือก format วันที่ต่างๆได้นะครับ 4 รูปแบบ แล้วก็มีตรงนี้ที่จะไม่ต้องการบันทึกวันที่ลงบนฟิล์มนะครับ ตัววันที่ที่บันทึกลงบนฟิล์มเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่มุมด้านล่างนะครับ มุมล่างๆของภาพนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ช่องมองก็ช่องมองจุดนี้จะใหญ่เป็นพิเศษนะครับผม ช่องมองจะมีเหมือนเป็นรอยนิดนึงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดออกไปนะครับ พยายามจะเช็ดมันออกนะครับผม ช่องมองนี้เห็นชัดเจนดีมากนะครับ ดูจากตรงนี้ก็เห็นได้ชัด ก็แฟลชก็จะ ทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ คือถ้าหากต้องการใช้แฟลชนะครับ เวลากลางวันเนี่ย เวลาถ่ายในที่แจ้งหรือว่าวันที่มีแสงแดดเราก็กดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ ต้องรอชาร์จแฟลชประมาณนึงนะครับ นี่นะครับแฟลชก็จะติด ถ้าแสงพอนะครับแฟลชเขาก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ก็จะไม่ติด ส่วนตรงนี้จะเป็นการ ดันโฟกัส เป็นภาพแบบ macro นะครับ ถ่ายระยะใกล้ ตรงตัวเครื่องเขาก็จะระบุว่าตัวนี้จะสามารถลดภาพลดตาแดงในรูปภาพได้นะครับ Red Eye Reduction ตัวนี้ ก็ฟังก์ชันการทำงานเจ้าตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมใช้งานง่ายเหมาะกับมือใหม่เหมาะกับพกพาไปถ่ายในสถานที่ต่างๆนะครับผม อยากได้ภาพ feel แบบฟิล์มจัดๆนะครับ เหมือน มันจะการทำงานภาพ มันจะคล้ายๆพวกกล้องโกดัก M35 M38 อะไรพวกนั้นนะครับ เจ้าตัวนี้ จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องช่องมองที่มีขนาดใหญ่นะครับ มองเห็นชัดเจนดีนะครับ ไม่ต้องปวดตาเวลาเล็ง นี่นะครับ เมื่อถ่ายครบ หมดม้วนแล้วเนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะกดต่อไม่ได้นะครับ เสียงมันก็จะเหนื่อยหมดแรงประมาณนี้ เราก็ กดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อกรอฟิล์มนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างตรงฐานกล้องนะครับ ดันไปนะครับ แล้วก็ตัวเลขเนี่ยมันก็จะ นับถอยหลังให้นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้มี self timer มาให้นะครับ เมื่อกรอเสร็จแล้วเสียงมันก็จะเงียบไปแบบนี้นะครับ เราก็ปิดหน้าเลนส์ลงนะครับ แล้วก็เปิดฝาหลังเอาฟิล์มออกมาเพื่อนำไปล้างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ การทำงานของกล้อง Konica Minolta Centuria BF10 นะครับ การทำงานไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ เหมาะกับมือใหม่ในการใช้งานกล้องรุ่นนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม คลิป test การทำงานของ film a grain นะครับ ยังไงฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ หากใครสนใจกล้องฟิล์มเนี่ยก็ไปตามไปดูได้ที่ IG Facebook Twitter ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับ ตรง description ขอบคุณครับ สวัสดีครับ